สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Black Rose อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งเรายังไม่เคยทำนั่นก็คือช่วงที่มีชื่อว่า What I Eat in a Week ค่ะทุกคน ซึ่งช่วงนี้นะก็จะเป็นว่าหนึ่ง หนึ่ง week ของเราหรือว่าหนึ่งสัปดาห์ของเรานะคะ เรากินอะไรกันบ้างนะทุกคน มันก็จะผสมปนเปกันไปบ้างนะทุกคนว่าเออเรากินอะไรกันไปบ้าง ซึ่ง inspiration ของเรานะคะ มาจากหลาย ๆ ช่องจากฝั่งนี้นะทุกคนเราจะขึ้นไว้ให้ ก็ประมาณนี้เนาะบางวันที่อาจจะไม่ได้กินเต็มวันนะทุกคนก็คือแบบไม่ได้กินสามมื้อหรืออะไรแบบเนี้ยอย่างเช่นวันนี้ที่เราเริ่มวันแรกนะทุกคน ซึ่งตอนเนี้ยเวลาก็คือแบบสี่ห้าโมงเย็นแล้ว เรายังไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากน้ำนะทุกคนแต่เราจะให้ดูว่าเรากินน้ำอะไร เป็นน้ำแก้วอย่างนี้ เพราะว่าคือมันเหลือจากเมื่อคืนนะทุกคน มันเป็นแบบน้ำแข็งใส่แล้วก็ใส่น้ำใช่ปะแล้วแบบน้ำแข็งมันยังมีเสียงอยู่เลยอะคือจะบอกว่าใครที่ซื้อแก้วยี่ห้อนี้ไปคือคุ้มมากนะทุกคนคือแบบคือผ่านมาหนึ่งคืนแล้วน้องยังอยู่กับเราอ่ะทุกคนคือแบบปกติคือห้องเราใช่ไหมไม่มีตู้เย็น มันก็จะแบบน้ำแข็งอยู่ได้แบบไม่ถึงแบบผ่านไปหนึ่งคืนแล้วน้ำแข็งก็ไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือแบบ ซึ่งมันประหยัดเงินเราไปเยอะมากๆ โดยการแค่เราแค่ลงทุนซื้อแก้วหนึ่งใบ แล้วก็ลงทุนแบบระยะยาวๆอ่ะทุกคนที่ไม่ต้องซื้อน้ำแข็งแบบเผื่อต้องซื้อเผื่อซื้อเผื่อเผื่อ เราอาจจะไม่ได้ลงเราติดทำงงทำงานทำการบ้านส่งอาจารย์อะไรแบบนี้นะทุกคนคือมันก็ช่วยได้มากเลยแบบนั่นแหละทุกคนก็ไปดูกันนะคะว่าหนึ่งวีคของเรากินอะไรเราทำอะไรกันบ้าง ไปดูค่ะทุกคนว่าเราจะกินอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นของที่เราซื้อมานะทุกคน ก็เริ่มต้นด้วยไข่นะคะ อันนี้เป็นไข่ เราซื้อมาสี่สิบบาทกะหล่ำหัวหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นชะอมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมะขามเปียกนะเราซื้อมาถุงละห้าบาทเอง แล้วก็อันนี้เป็นพริกแกงนะคะ เป็นพริกแกงส้มนะ เราจะทำแกงส้มกินสักวัน <laughs> แล้วก็เป็นพริกสดนะคะ แล้วก็เป็นหมูสับ แล้วก็เป็นคะน้า ไม่รู้เรียกคะน้าอะไรที่น้องต้นเล็กๆอะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือไม่เล็กแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนก็คือเป็นเมนูอาหารวันนี้ของเรานะคะ เริ่มแรกนะเป็นไข่เจียวหมูสับนะทุกคน แล้วก็ตามด้วยอันนี้เป็นคะน้าหมูสับนะทุกคน แล้วก็แกงกิมจิที่เราเหลือจากเมื่อวานนะทุกคนงั้นเราขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือเราจะมาทำเป็นของวันที่สองของวีคนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะทำเป็นแกงส้มชะอมไข่นะ เออหรือไข่ชะอมนั่นแหละทุกคน เริ่มจากการต้มน้ำก่อนนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นไข่ชะอมของเรานะ หรือชะอมไข่นั่นแหละทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นมะขามเปียกนะทุกคนที่เราต้องรอคั้นนะ ก็คือเราจะน้ำหม้อนี้ร้อนแล้วเราก็จะค่อยทำกันนะคะทุกคน เราก็กำลังทอดไข่ชะอม ไข่เจียวชะอมนะคะทุกคน กำลังเหลืองเลย น่ากินมาก แล้วก็หม้อนี้นะคะ ก็จะเป็นแกงส้มที่ทำครั้งแรกนะทุกคน ก็รสชาติจะแบบว่าอาจจะไม่แบบคงที่เท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าทำครั้งแรกนะ อาจจะไม่ได้อร่อยมาก แต่ก็พอกินได้ กับไข่เจียวชะอมที่แบบน่ากินมาก เพราะว่าทำบ่อยเหมือนกัน ไข่เจียวชะอมตอนอยู่ที่บ้าน น่ากินมากทุกคน อันนี้ก็คือเราจัดจานเรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าข้างล่างนะคะ เป็นไข่เจียวชะอมนะคะ แล้วก็ข้างบนก็เป็นกะหล่ำปีเนาะที่ใส่ในแกงส้มนะคะ ทุกคนก็คือน่าอร่อยมาก รสชาติก็สำหรับเรานะที่เราทำกินเองก็คือรสชาติกลางๆนะทุกคนไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีเท่าที่คิดไว้นะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะไม่ได้กินเป็นข้าวเนาะแต่ว่าเราก็คือได้สั่งพวกแซนด์วิชพวกอะไรแบบนี้มากินแทนนะทุกคนก็สั่งนะคะ ทุกคนก็เป็นอันนี้นะเป็นขนมปัง ปิ้ง ของเซเว่นนะเป็นเนยน้ำตาลค่ะทุกคนไม่รู้เขาใส่นมมาเพิ่มให้หรือเปล่านะแต่เราสั่งเป็นเนยน้ำตาลไปนะทุกคน ชิ้นน้องก็คือจะใหญ่ประมาณนี้นะ อันนี้มา อันนี้คืออร่อยมากทุกคนคือเราชอบมาก คือมันอร่อยมาก น้องเป็นบลูเบอร์รี่ชีสพายที่เราชอบมากๆนะทุกคน อันนี้ น้องเป็นไส้กรอกชีสนะคะ วันนี้เป็นมื้อที่สามของเรานะคะ เป็นมื้อแรกเนาะ เริ่มตอนบ่ายโมง เอ้ย ไม่ใช่บ่ายโมง บ่ายสามสิทุกคน เออ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นแกงส้มที่เราทำไว้นะ แล้วเราก็เพิ่มผักเข้าไป แล้วก็เพิ่มปลากระป๋องเข้าไปด้วยนะทุกคน น้ำก็เลยดูแบบน่าอร่อยมากขึ้นไปอีกนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นคะน้าหมูสับนะทุกคน ก็คือผักเหลือนิดเดียวแต่หมูเหลือเยอะ มันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ข้าวที่เราถ่ายรอบแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นข้าวข้างล่างก็เป็นไข่ดาวนะคะ ทุกคน ถ้างั้นเราขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นมื้อที่สองของวันที่สามของเรานะคะ แล้วก็เป็นมื้อสุดท้ายของวันนี้ของวันนี้นะทุกคน แล้วเราก็วนลูปทุกอย่าง <laughs> กลับมากินข้าวอีกรอบนึงนะทุกคน ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณห้าทุ่มแล้วนะ เพิ่งจะได้กินข้าวรอบที่สองนะคะ แล้วสิ่งที่เรากินก็คือเป็นเมนูเดิมนะทุกคน ไม่ใช่ว่าชอบกินหรืออะไรนะทุกคน แต่เกิดจากว่ายังไม่หมด <laughs> ต้องกินให้หมดค่ะทุกคน คือเสียดาย แบบช่วงนี้ข้าวของแพงมาก แล้วสิ่งที่เรานะทุกคนเอามากินด้วยหรือว่ากินร่วมด้วย นั่นก็คือตัวนี้นะ ปึ๊บเห็นปะ น้องเป็นปุ้มปุ้ยปลาแมคเคอเรล ทอดรสเผ็ดนะทุกคน ไม่เคยกินเหมือนกัน แล้วก็ว่าจะมาลองให้ทุกคน น้องน่ากินมาก เดี๋ยวชิมนะทุกคนดูนะ น้องเป็นอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็ น้องน่ากินมาก อืม อร่อยนะทุกคน ไม่รู้กี่บาท เข้ามาให้ อร่อย กินกับข้าวน่าจะอร่อยด้วย อืม อร่อย แล้วกินกับแกงส้มของเราทุกคน อร่อยมากแบบ ใครนะที่แบบว่าอยากกินแล้วก็แบบ อืม ของเหลือจากเมื่อวานหนึ่ง อาหารกระป๋องหนึ่ง กับข้าวสวยหนึ่ง อร่อยค่ะทุกคน ก็คือแบบอิ่มแน่นอน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็คือวันที่สี่ของเรานะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นสลัดโรลที่เราทำเองนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นน้ำสลัดผสมกับเอ่อน้องน้ำจิ้มเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน น้องคืออยู่ข้างล่างนะทุกคน อาจจะไม่ค่อยเห็น เราก็จะคนๆน้องหน่อยนะ นี่นะคะ ก็คือแบบแน่นมากทุกคนดู ไส้กรอกปกติอัน ที่อยู่ข้างล่างจะมีอันนี้นะทุกคน แครอทแต่เนี้ยคือแบบแครอทหมดก็เลยเหลือแค่ไส้กรอกนะคะ เราก็จะงอๆน้องหน่อยให้น้องกินง่ายๆนะทุกคน อย่างนี้นะคะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มปึ๊บแล้วก็กินนะคะทุกคน อืม อร่อยมากๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะทุกคน แล้วก็มื้อแรกของวันนั้นเรากินเป็นกาแฟเย็นที่เราใส่ในแก้วเยติของเรานะทุกคน ก็คือแบบมันดีมาก แล้วเราก็อ่านนิยายตอนเช้านะทุกคน ปลุกสมาธิตัวเองด้วยนิยายตอนเช้า เป็นอะไรที่ดีมากนะทุกคน กินกับกาแฟเย็นตอนเช้า การอ่านอะไรไปด้วยแล้วก็กินกาแฟเย็นไปด้วยคือเป็นสิ่งที่ดีมาก และถ้าสมมติว่าวันไหนคือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อ่านเป็นนิยายอย่างเงี้ยใช่ปะเราก็จะดูเป็นข่าวหรืออะไรแบบเนี้ยทุกคนตอนเช้าหรือบางแบบถ้าตื่นสายมากๆก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นะทุกคนแต่วันนี้เราก็คือตื่นเช้ามากเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา เห็นปะทุกคน มันคือแบบหกโมงหกโมงแล้วอะหกโมงสิบห้า นั่นแหละทุกคนเออถ้างั้นเราขอตัวไปดื่มกาแฟแล้วก็อ่านนิยายของเราก่อนนะคะ
เป็นมื้อที่สองของเรานะทุกคน น่ากินมาก น้องเป็นไข่ไส้กรอกแล้วก็ขนมปัง ส่วนไข่นะเราเอาไป ทำก็คือว่าใส่กะหล่ำปีแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ไอ้ปรุงรสด้วยเกลือเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้แล้วนะทุกคน น้องก็จะไม่ไหม้น้ำตาลหน่อยนะทุกคน น่ากินมาก ทุกคนต้องเอาไปทำนะทุกคนเพราะว่ามันอร่อยมาก ถ้างั้นเราขออนุญาตไปกินก่อนนะคะทุกคน
เพื่อจะมาเจ้านายของเราคืนชีพโลกที่ถูกเปลวไฟทำลายล้างโลกและสูญสิ้นอารยธรรมและพันปีที่รอคอยนี้แต่ที่นี้จะกลายเป็นของจอมมารและของพันสั้นความชั่วร้ายก็จะทิ้งของโลกใบนี้
และเธอก็จะเป็นร่างสังเวยเพื่อให้จอมมารคืนชีพดีใจไหมล่ะ
เดี๋ยวนี้เลยนะ โลกปีศาจจอมมารก็ไม่เดียว
ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นวันที่หกของเรานะคะ เป็นมื้อแรกนะทุกคนก็จะเป็นน้องซูชิอย่างนี้นะคะ เราซื้อมาจากร้านแถวหอเรานะคะชิ้นละสิบบาทเนาะ คือน้องร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะทุกคน นี่ ก็คือซอสก็คือฉ่ำมาก ถ้างั้นเราขอตัวไปทานก่อนนะคะ นี่นะคะเป็นมื้อที่สองของวันที่เจ็ดวันสุดท้ายแล้ววันนี้เราอยู่กับเพื่อนๆน้องเวฟ น้องไอซ์ น้องปอด น้องไมค์คนสวย นะคะผมอ่าเพื่อนแบบอยากบายบายกล้องหน่อย <laughs> วันนี้เราสั่ง อาหารจากร้านที่เรามากินครั้งแรกร้านชื่ออะไรคะคุณไอซ์
เรือนริมมอนใช่
โอเค
เพื่อนเลิกรักมากเพื่อนเลิกรักมาก
เอา เพื่อนสั่งเป็นเมนูอะไรไป
อุ้ยจำไม่ได้
ทอดมันปอเปี๊ยะแล้วก็อะไร
อ่ะ <laughs> จำได้อยู่คนเดียวก๋วยเตี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าเราจะได้กินอะไรกันบ้าง อุ๊ยคู่จิ้นคู่นี้เขานั่งด้วยกันอีกแล้ว
君の虜になってしまえばきっと。
เขานั่งด้วยกันอีกแล้ว อันนี้นะคะก็เป็นปอเปี๊ยะของเรานะคะ ที่เขามา เอามาให้เราแล้วนะคะขอหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อย จะคว่ำไหม <laughs> จะคว่ำไหมเออ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนของเรากินให้ดูนะคะ นี่นะคะอย่าเอามือบังสินค้าของเราสิคะ <laughs> โอ้ย ให้เพื่อนชิมก่อนเมนูวันนี้อุ้ย
อุ้ย กรอบจัด
แค่มือที่สองนะมือที่สอง อุ้ย
อุ้ย
ฉันเหมือนฉันจะไม่ได้กิน แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะคะ
กินไม่เป็นด้วยนะ
ปึ๊บ
เหลา
ไม่ผักไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรอะ
พี่ฟ้าผมมึงตัด
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเพื่อน
หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
หมูตุ๋นที่ก็คือหมูจริงๆ
หมูตุนน้
มันเป็นเกาเหลาหมูนะทุกคนน่ากินอยู่นะ เป็น vlog ของกินของเราแต่ก็คือของกินเพื่อนด้วย อุ้ยเพื่อนกินแบบเอ้ย
君の虜になってしまえば。
เขาจ้องหน้ากันด้วยอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยอร่อย
อันนี้ก็คือเป็นเมนูอะไรนะคะเพื่อน
ำทอดมันมะพร้าวอ่อน
อุ้ยทอดมันมะพร้าวอ่อนนะคะทุกคน
มะพร้าวที่ว่าอ่อนแล้ว ดูหันมาดูหน้าเพื่อนกูอ่อนกว่า
อุ้ย เลิกลักเอานะเลิกลัก
เอาคนคนคนนู้นคนนู้น
อุ้ยต้องซูมเขาต้องซูมเขาต้องซูมเขา
กูช็อกเลย
<laughs> อันนี้ครับ เราจะให้เพื่อนชิมก่อนนะ
มีให้เพื่อนไปก่อนเลยนะ จะอร่อยไหม
เออ
ไม่จิ้มจิ้มอ่ะ
กินแบบอันนี้ก่อนไม่จิ้มน้ำจิ้มเป็นไงบ้าง
อืมก็อร่อยอยู่
ร้อนไหม
ร้อน
อุ้ยรสชาติเป็นยังไง ช่วยบอกรสชาติหน่อย
คนมอนจริงๆเนี่ยเหรอ
มันคือทอดมันธรรมดา ธรรมดาที่มีมะพร้าว
อุ้ย วันที่เจ็ดมื้อที่สามของเรานะคะ เราก็ได้ลูกชิ้นมานะทุกคน อันนี้เป็นลูกชิ้นของแม่เพื่อน เขาเอามาฝากคือน่ากินมากนะทุกคน นี่ นี่นะคะ ก็คือเป็นมื้อสุดท้ายของเราก็ลงท้ายด้วยลูกชิ้นนะทุกคน หลังจากที่วันนี้เราเหนื่อยกันมานานนะทุกคน นี่นะ น้องน่าจะเป็นลูกชิ้นหมูนะทุกคน เห็นปะ เนี่ย อืม ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย